สวัสดีครับ มาเบิ่งทีมงานรถน้อยเสี่ยแมนเราตัก รถน้อยตักดินใส่ดำครับ จวดคือกัน ทีมงานทวีทรัพย์ สวยงามครับ เถ้าแก่ขับเอง รถใหม่ครับ คูโบต้า 33 เถ้าแก่ขับเอง แบบฝีมือครับ นับตักบ่ได้ สาอยู่ไวๆ อยู่ ตักเต็มไปละคันหนึ่งครับ เหลืออีกเป็น 10 รถใหม่คันพ่อจาระบีอยู่ลูกพี่ ไปเยี่ยวใส่สาเขาเด้อลูกพี่ มากับพระเอกประจำทีมงานครับ ผึ้งซิ่งโซนิก
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตีคือเขาเลยตี สามใจรอดวิวบ่
500 วิว
ฝีมือเว้ยเสี่ยแมน
ฝีมือดีเนี่ย เปี้ยเลย
ไปนี่บ่สูงตาม สูงตามแน่น
สูงตามเขาก็ยากมึง
<laughs> เขามักต่ำเนาะ โอ้ เขามัก 11
ดากยังคันบาดได้มาได้จักมื้อ มาได้อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งถึงแล้วบ่
ปีหนึ่ง มาถึงแล้วเว้ยอาทิตย์หนึ่ง
คือว่าเอา 55 55 มีอยู่บ่ สาวไวๆ ไวๆ อยู่
เปลี่ยนมือเนาะ มันต้องมีมือใหญ่กว่านี้
เปลี่ยนบ่ได้ เปลี่ยนเรื่อง
เรื่องบ่
เรื่อง
33 ของเขาบ่นี่ ของเขาสั้นนี่บ่ บักสั้นนี่เอาสั้น
สั้นนี่ 35
ตัวนี้ 30 บ่
33 ก็เลื่อนกันน้อยเดียว
ห่างกัน 2 ขีด
แต่ว่ารู้สึกว่าแขนมันสิยาวกว่าสั้นนี่เลย
นี่บ่
เออ
รถใหม่ยังจะดูดีวะเนาะ
ถ้าน้องปูนที่เครื่องเริ่ม
แกฮ้อน เข้ามาแถมจะได้ดีอ่ะ
เริ่มเยิ้มแล้ว <laughs> ก็แถมมาอยู่ ก็ซื้อเอาเคยดอก 500-600 หนึ่ง
โอ้ย มันดัง
เอาเมื่อกี้คือเชื่อมแนวนั้นวะ โอ้ สามสิเตรียม ปาไป 3 นาทีละ รถ 70 เขายังนาทีเดียวเท่านั้นเลย 75 70
คันมีแมคโคร โอ้ รถดำ 2-3 พันนี่ ก็เอามาออกมาหากินนำบ้านอยู่เนาะ แต่ 40 50 เที่ยว
ได้อยู่ คันมื้อนั้นไปง่อยคู่สาตักได้ 50 เที่ยวเว้ย
เบิดมื้อบ่
เออ เบิดมื้อ เบิดมื้อแล่นไกลสำนักงาน อบต. เขาจ้างรายวันไป ได้ 50 เที่ยวเฉย ใส่เหมาซ้ำ
ข้อยกลับมาลอกหน้าแล้วละ มือบ่นี่มือเอาดิ เคยใส่เอาจวกจวก
โอ้ย เคยเช็ดแต่น้ำไก่
ปลดเกษียณเลย
ปลดเกษียณ
ลุมกะซ้ำเขาเบิ่งมือมันนี่นั่น กระดิ่งก่อนแน่ตกใส่กระจกรถเจ้าของซ้ำบ่ซ้ำ
ฝีมือเด้นี่ ฝีมือแบบ พี่ตันบางไปเรื่อย
ดอกหน้าแนวนี้ ดอกหน้าซ้ำเขา
แนวนี้ต้องหาแม่เฒ่าหน้าหลายๆ
เชื่อข่อยอยู่บ่ ดอกหน้าบางๆ แนวนี้ สูงหม่องใดก็สูงหม่องหั้นล่ะ คะนิ่ง คะนิ่งย่านจนสูง เอาซ้ำเขาบัดนี้
ลอกบางนี่
บางๆ เนี่ยดอก
ลอกหนาไคแนว ทางนี้เป็นสา ทางนี้
เขาตักเกี่ยวบาทละที่มัน 200
180 มา ค่าตัก 180 บาท
ไกลก็หาหกเที่ยวคือเก่า ไกลก็หาหกเที่ยวคือเก่า
แต่ว่าไกลมันประหยัดน้ำมันบัดนี้
ไปมาแล้วนั่งขาเนี่ย
ไปพุ้น น้ำมัน 1,000 ได้ห้าเที่ยว
ว่านนั่งสอบรถก็ไปเที่ยงเว้ย
สมรถกับไผ
ถอดมือไปเฮ็ด ไปออก เขาถอดหม้อมีล่ะ ผู้ชายขาไฟเขา เขาเอามือมาใส่คือเก่าเว้ย โอ้ย เลยบาดนี้ พี่ค่อยเอาสลักไปออก โอ้ย
ผู้ใดถอดหม้อนี้
ผู้ชายขาไฟเขาก็ถอดนี้ตัว ไอ้หลอง
ไอ้หลวงเขาถอดหม้อนี้
เขาถอดสายออกด้วย ว่าไปจ่ายค่าไฟก่อน ค่อยถอดหม้อเมื่อ ก็ถอดหม้อเมื่อน่ะว่า คือว่าอัน เพราะยังสิใส่น้ำมันก็บ่ติดว่ะ
ระดับเสี่ย ระดับเสี่ยบ่จ่ายค่าไฟ โอ้ย ก็เกินไป
ยามช็อตก็ช็อตไปก่อน
ช็อตเนี่ย คันบ่ถอดสายออกก็แฮงช็อตคัก
ใส่
ไปเนี่ย ไปถอยเข้ามา 5 6 นาทีพอดี คันหนึ่ง
ตัวไปฟู
ใส่ไปใส่ <laughs> เอ้า รถกำลังหลั่งเข้ามา สวยหรูครับ คันหนึ่งก็ใช้เวลาโดนเติบ ทีมงานใหญ่ครับ ลาวมีรถซูเปอร์เอ็กซ์ 200 แล้วก็รถคูโบต้าประมาณสามคัน ตัวนี้ออกมาใหม่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตัวนี้ หรือว่า 4 มื้อนี่ละ คันจำบ่ผิดนะ เห็นเพิ่นโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวเพิ่น อันนี้เด็กน้อยขับรถ เด็กน้อยขับรถอีกอะ
เบิด 20 บาทได้รับไปดีกว่า
<laughs> โอ้ จักประหยัดซอยเถ้าแก่ไปหมอนี่
500 ก็เนาะ หลายบาท
<laughs> เมื่อยก็พัก
แล้วออกไป
กูยังคิดหาทางออกบ่พ้ออยู่ ว่าสิออกทางใด
คันหนึ่งก็แพงเนาะ
ล้าน 7 เด้นี่ คันมีเฮือนล้าน 7
เอาเปิดไฟไปยัง
เปิดตัวบ่เห็นหง ตักตั้งแต่ตี 3 พู้น
โอ้
เมื่อคืนก็ตักฮอด 5 ทุ่มบ่จัก บัดมื้อแลงจั่งบ่ได้เปิดใหม่
พวกพี่บ่าวไม่ตื่นบ่
ใช่ กูโทรหามันอยู่ อ้ายเพชรบ่
ไปแกล้งน้องจับกัน
เถ้าแก่ตากถ่า แน่นอนนี่เด้ ฮะ
แกได้ฝึกเอาไปยัง พวกนี้เฮ็ดสวยเหลือคำเนี่ยบาด
เออ เหลือคุณเนี่ย ลางเทื่อก็เบิดคืนก็มี ยับสองเทื่อจั่งเต็มคันหนึ่ง
ตักอยู่ 20%
เออ ซาวย่อยไวไว
มันสูงกว่าหมู่บ่ เขาคือว่า
บ่แล้วหน้าไม่เฒ่ามาจาก
แล้วเพี้ยนไปเสร็จ
โอเค ไปประจำตำแหน่งหน้าที่ว่าซั่น บ่กบบ่ออกไปพุ้น
ได้ครับ
บ่กบบ่ออกไปพุ้น
บ่ บ่ เขาเจ้าไป มึงไปไสมื้อนี้ ไปกบที่ว่า